ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านยาจกนะคะ การที่เราได้มาเจอกันในคลิปนี้นะคะ อาจจะมีใครบางคนกำลังเตรียมสอบ ทักษะเฉพาะทางหมายเลข 2 ในสายผลิตอาหารและเครื่องดื่มอยู่นั่นเองค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ อ่านไปถึงไหนกันแล้ว <laughs> แบบว่าเหงื่อเริ่มซึมขึ้นมาหรือยัง เอ๊ะ ใกล้วันสอบแล้วฉันยังไม่ได้อ่านอะไรเลยนะคะ ในนี้นะคะก็อาจจะมีใครที่เคยเจอกันในหมายเลข1มาแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าก็ทำไม่นานแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ แบบในสายนี้นะคะ หมายเลข1เนาะ ก็พอเวลาเราทำงานไปสักระยะหนึ่งเนี่ย เขาน่าจะ request ให้เราไปสอบหมายเลข2นะคะ เพื่อ turn pro นั่นเองนะคะ ขอออกตัวไว้เลยนะคะสำหรับใครที่เคยเจอกันในหมายเลข1จะมีการเก็บศัพท์ให้ด้วยนั่นเอง แต่ในหมายเลข2นั้นนะคะ อิฉันจะไม่เก็บศัพท์ให้แล้วนะคะ เพราะว่าถือว่าทุกคนนะคะได้ผ่านการใช้ภาษาญี่ปุ่นมาอย่างโชคโชนในระดับหนึ่งแล้ว <laughs> นั่นเอง แล้วก็ได้ยินว่าในข้อสอบเองนะคะ มันไม่มีตัวฟูริกานะ ก็คือเจ้าตัวเสียงอ่านตรงเนี้ยให้เรานั่นเอง ดังนั้นนะคะ แขกขอยกให้นะคะ อีฉันชื่อแขกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้จักนะคะ อีฉันชื่อแขกค่ะ แขกขอยกให้นะคะ เป็นหน้าที่ของคุณท่านๆนะคะ ได้ไปจดจำคำศัพท์ <laughs> ด้วยตัวเองนั่นเองค่ะ ในครั้งนี้นะ แขกก็จะแปลแล้วก็อ่านไปด้วยกันก็แล้วกันนะ อาจจะเป็นแบบว่าสันทยาย เขาเรียกอะไรอะเวิร์นๆหน่อยนิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบมันไม่มีตัวช่วยแล้วจริงๆ ก็ฟังผ่านหูไปก็พอจะได้เนื้อเป็นภาษาไทยให้เราพอที่จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นบ้างนะคะ หรือก็ไม่แน่เหมือนกันนะ อาจจะเข้าใจยากขึ้นก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ถนัดแบบมาฟังยายคนนี้ยายคนนี้พูดมากอะไรเงี้ยก็ปัดทิ้งไปได้เลยนะคะเราจะไม่เปลี่ยนสไตล์แน่นอนนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าเป็นแม่บ้านลูกหนึ่งแล้วด้วยนะคะเราก็จะได้อัดในตอนแบบค่ำคืนแบบนี้นะคะ ดังนั้นในการที่เราแปลไปด้วยแล้วก็ดูประโยคไปด้วยเนี่ย มันอาจจะมีการช็อตบ้างระหว่างทางนะคะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย นี่แน่ เกริ่นมาขนาดนี้นะคะ แม้จะไป3นาทีแล้วนะคะ โอเคสำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีเอกสารหมายเลข2ก็หาโหลดมาได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เจอไม่มีอะไรจริงๆ ก็ให้ทักไปที่เพจ Case Life on Air นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ หรือว่าในเพจนั้นก็มีลิงก์ค่ะ ลองเข้าไปดูก็แล้วกันเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลย ในเล่มนี้นะคะ เนื้อหาเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะอย่างที่เราคิดไว้นั่นเองนะหลักๆก็จะมีอยู่แค่ประมาณ50หน้าเท่านั้นเองเนื้อหานะคะ ประมาณ50หน้า และทางที่ดีนะคะ แขกขอให้สมมุติไว้เลยนะ ว่า เรากำลังเรียนรู้สิ่งนี้เพื่อไปเป็นผู้ควบคุมหรือว่าผู้ดูแลนั่นเอง เราจะไม่ใช่ พนักงานธรรมดาอีกต่อไปนะคะ ให้รู้สึกว่าเราอาจจะได้กลายไปเป็นหัวหน้าในอนาคตแล้วอ่านเล่มนี้ไปด้วยกันมันจะทำให้มุมมองที่ มีต่อการทำงานและการทำข้อสอบง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ยังไม่ได้เข้าประโยคที่เราจะพูดถึงในวันนี้เลยด้วยซ้ำ <laughs> โอเค วันนี้เราจะเริ่มแค่ นี้เลยนะคะ หน้า 4 แล้วก็หน้า 5 ก็พอแล้วนะคะ ไม่ต้องไปอ่านเยอะนะ มันจะปวดหัวนะคะ โอเค ไปบทที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นการดูแลหรือว่าการควบคุมในอุตสาหกรรมการผลิตอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ในหัวข้อที่ 1 ที่จะพูดกันถึงวันนี้ก็คือภาพรวมที่จะผลิตผลิตภัณฑ์อาหารที่มัน ปลอดภัยแล้วก็หายห่วงนั่นเอง ปลอดภัยหายห่วงคืออะไรนะคะ ขออธิบายเพิ่มเติมก็คือ ปลอดภัยกินเข้าไปแล้วไร้กังวลไม่ได้มีผลเอฟเฟกต์ที่จะทำอันตรายต่อชีวิตของเรานั่นเองค่ะ โอเค แล้วก็ขอออกตัวไว้อีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะว่าในภาษาญี่ปุ่นคำคำหนึ่งเนี่ยมันมีความหมายในภาษาไทยมากมายเหลือเกินนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าคันริอันนี้สามารถว่าดูแล สามารถแปลว่าดูแลหรือว่าควบคุมก็ได้นะคะ แขกก็จะเปลี่ยนไปแล้วแต่บริบทนะคะ เพื่อให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นนั่นเอง โอเค ไป ในหัวข้อที่ 2 ตรงนี้นะคะ ก็คือ สภาพแวดล้อมในสถานที่ทำงานที่ปลอดภัย เขาว่ายังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ หน้า 4 และหน้า 5 เท่านั้นนะคะแน่ โอเค มากันเลยค่ะ บทที่ 1 เรื่องของการดูแล ในอุตสาหกรรมผลิตอาหารและเครื่องดื่ม หัวข้อที่ 1 ภาพรวมในการสร้างหรือว่าการผลิตผลิตภัณฑ์อาหารที่มัน ปลอดภัยไร้กังวล กินได้หายห่วงแบบนี้นะคะ เขาบอกว่า ในโรงงานผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ย จะต้องผลิตผลิตภัณฑ์ที่มัน ปลอดภัยแล้วก็หายห่วงอันนี้ออกมา ปลอดภัยหายห่วงแล้วปลอดภัยหายกังวลนะคะ เดี๋ยวแขกอาจจะเลือกใช้คำใดคำหนึ่งในนี้แหละ โอเค ในวิธีการคิดพื้นฐานเกี่ยวกับภาพรวมที่จะผลิตผลิตภัณฑ์อาหารที่มันปลอดภัยหายห่วงตรงนี้เนี่ย เขาบอกว่าให้ไปอ้างอิงจากเอกสารเพื่ออ่านสอบทักษะเฉพาะทางหมายเลข1นะคะ ในบทที่ 2 ได้หัวข้อสุขอนามัยของผลิตภัณฑ์อาหารนั่นเองในหัวข้อที่1นี่แน่นะคะ ใครที่โยนหมายเลข1เข้าป่าไปนะคะ กรุณาเข้าไปในดงพงไพรนั้นแล้วก็เอามันออกมานะคะ <laughs> แล้วก็ไปจัดการดูกันนะว่าในวงเล็บอันนี้เนี่ยเขาพูดถึงสิ่งนี้ว่าอย่างไรบ้างนะคะ โอเค ไป มาเลยที่หัวข้อย่อยที่1ตรงนี้ เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย เกี่ยวกับการผลิตอาหารนั่นเองค่ะ มันก็จะมีโชคุฮิงอันเซนคิฮงโฮซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือกฎหมายพื้นฐานของความปลอดภัยในผลิตภัณฑ์อาหาร ซึ่งจะถูกใช้เป็นกฎหมายพื้นฐานที่จะบ่งชี้หรือว่าแสดงถึงวิธีการคิดเพื่อที่จะรับประกันความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์อาหาร และนะคะ มี กฎหมายที่เรียกว่า โชคุฮิงเอเซโฮก็คือกฎหมาย สุขอนามัยของผลิตภัณฑ์อาหาร ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะให้เป็นแบบระเบียบแบบแผน เป็นแบบวิธีการควบคุมเพื่อที่จะป้องกันนะคะ โรคภัยเขาเรียกอะไร ความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นกับร่างกายที่มันเป็นสาเหตุมาจากการดื่มหรือว่ากินเข้าไปนั่นเองก็เป็นกฎหมายป้องกันเนาะ โอเค เขาก็อธิบายเพิ่มเติมไปอีกว่าเจ้าตัวกฎหมายสุขอนามัย ในผลิตภัณฑ์อาหารตรงนี้เนี่ย เขาก็ได้กำหนดวิธีการตรวจสอบแล้วก็วิธีการบ่งชี้ในที่นี้ก็คือการแบบติดป้ายฉลากแบบนี้นะคะ เป็นต้นนะ แล้วก็ เขาเรียกอะไร พื้นฐานหรือว่า standard ที่มันจำเป็น เขาเรียกอะไรดีนะ ขอโทษนะคะ คิจุนอันนี้มันแปลว่ามาตรฐานเนาะ ก็คือมาตรฐานที่มันจำเป็นเพื่อที่จะใช้ในการรับประกันความปลอดภัยของอาหารนั่นเอง โอเค ซึ่งเราที่ทำงานอยู่ก็พอจะแบบได้สัมผัสตรงจุดนี้มาบ้างแล้วแหละ ติดป้ายถูกต้องหรือเปล่า วิธีการเช็คถูกต้องหรือเปล่า มาตรฐานที่มันจำเป็นที่เราต้องเช็คที่เราจะต้องดูคืออะไรเป็นต้นนะคะ ขออธิบายเพิ่มเติมเนาะ <laughs> โอเคนะคะ ติดนะคะ ติดพูดมาก <laughs> และนะคะ ก็จะมีกฎหมายอีกมากมายเลยนะคะ ที่เขาได้ แสดงข้อมูลเกี่ยวกับ เจ้าตัวผลิตภัณฑ์อาหารยกตัวอย่างเช่น กฎหมาย บ่งชี้ ผลิตภัณฑ์อาหาร นั่นเองค่ะก็คือคำนี้นะมันอาจจะดูแบบยิ่งใหญ่มากเกินไปหน่อยนิดนึงนะคะคำว่าฮิโอจิอันนี้นะมันจะแปลว่าบ่งชี้แสดงหรือว่าป้ายก็คือมันได้หลายความหมายมากๆเลยแต่ว่าในกรณีนี้ให้เข้าใจว่ามันคือกฎหมายที่แบบว่า เกี่ยวกับการให้ข้อมูลของผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ โอเค ถัดมานะคะ ผู้ดูแล จะต้องเข้าใจกฎหมายต่างๆที่มันมีความเกี่ยวข้องกับงานและจะต้อง รักษากฎตรงนั้นนั่นเอง ในหัวข้อย่อยที่2ไปดูกันเลยนะคะเคนโคโชไกคำว่าโชไกอันนี้เนี่ย มีหลายความหมายเหมือนกันนะคะมีความหมายว่าปัญหาหรือว่ามีอันตรายอันนี้ก็พูดได้นะแต่ว่าในบริบทนี้แขกจะให้ความหมายมันว่า มีความอันตรายต่อ สุขภาพร่างกายนั่นเองค่ะ ซึ่ง ความอันตรายต่อสุขภาพร่างกายตรงนี้เนี่ยนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นอาการที่ เกิดเป็นไข้หรือว่าท้องร่วงเป็นหลักนะคะซึ่งเขาก็ยกตัวอย่างมาให้เราประมาณนี้เนาะ ซึ่งเป็นสาเหตุเนี่ยมาจากการที่เราได้รับประทานผลิตภัณฑ์อาหารที่มันมีของที่มันมีความอันตรายต่อร่างกาย แล้วก็อาการหนัก เนี่ยนะในบรรดาอาการหนักๆเนี่ยเขาก็มีตัวอย่าง ตามด้านล่างต่อไปนี้เราไปดูกันเลยอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะคะ วงเล็บที่1ตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นอาการของโรคที่แสดงออกมาภายหลังหลงเหลืออยู่ ในกรณีที่มันร้ายแรงเนี่ยก็จะนำไปสู่การเสียชีวิตได้เลย นะในวงเล็บที่2ยกตัวอย่างมาว่านะคะ พวกสารเคมีหรือว่าเวชภัณฑ์ต่างๆเนี่ยยกตัวอย่างเช่น น้ำยา ฆ่าแมลงหรือว่าน้ำยาล้างต่างๆมันเข้าไปอยู่ในผลิตภัณฑ์อาหาร และก็เราเนี่ยไปกินเจ้าตัวนั้นเข้าไป ก็เลยทำให้เกิดอาการเป็นพิษขึ้นมานั่นเอง วงเล็บที่3ตรงนี้นะคะก็คือ มันมีของมีคมน่ะเข้าไปในผลิตภัณฑ์อาหารของเรา แล้วมันก็ เขาเรียกอะไรเข้าไปบาดภายในปากตอนที่เรากินเข้าไปแล้วนะคะ หรือนะคะ มันเข้าไปแบบ ทำให้อวัยวะภายในได้รับบาดเจ็บ นะคะกินเข้าไปบาดปากไม่พอนะคะกลืนเข้าไปแทงคอแทงลำไส้เข้าไปอีกนั่นเอง นะคะโอเค เดี๋ยวขอประมวลผลสักครู่นะคะ โอเคคำว่าจูโยอันนี้นะมันแปลว่าสำคัญค่ะ มันมีสองความหมายหลักด้วยเหมือนกันก็คือมีความหมายว่าจำเป็นด้วยสำคัญด้วยก็คือให้แบบให้เราเข้าใจ ไว้ได้เลยว่ามันทั้งสำคัญและมันทั้งจำเป็นนะ ถ้าเราไปเจอคำว่าจูโยเนี่ย โอเค เขาบอกว่าการที่เราเนี่ยไม่ให้ความอันตรายต่อสุขภาพตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้น มาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเนาะ ก็คือเดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติมนะคะเจ้าตัวความอันตรายที่มันเกิดขึ้นกับสุขภาพของเราตรงนี้นะคะที่มันเป็นสาเหตุมาจากการรับประทานผลิตภัณฑ์อาหารที่มัน มีสิ่งที่อันตรายต่อสุขภาพรวมเข้าไปอยู่ด้วยนั่นเองก็คือการไม่ให้มันเกิดขึ้นคือสิ่งสำคัญนะ เดี๋ยวขอประมวลผลสักครู่นะคะ โอเค อยู่ด้วยกันสองหน้านะคะอันนี้ก็ดูลำบากหน่อยนิดนึงโอเค แต่ว่านะคะ <laughs> การดื่มเยอะเกินไปการกินเยอะเกินไปแล้วเกิดอาการเจ็บท้องท้องเสียขึ้นมานะคะกลายเป็นขี้ร่วงขึ้นมาอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่เรียกว่าความอันตรายต่อสุขภาพร่างกายนะโดยพื้นฐานเนี่ย นะคะกินเยอะจนอ้วกแตกนะคะกินเหล้าแล้วแห้งอันนี้ไม่นับนะคะไม่เรียกนะคะไม่เรียกว่าเคงโคโชไก่นั่นเอง แฮะ รวดเร็วนะคะรวดเร็วจังเลยในหัวข้อที่2อ่ะใกล้เสร็จละ เราไม่ต้องพูดเยอะละนะคะ <laughs> ก็คือ สภาพแวดล้อม ของสถานที่ทำงานที่มันปลอดภัยนั่นเอง ประมวลผลนะคะประมวลผลสักครู่ โอเคคำศัพท์คำนี้นะคะคำว่าเทเคียวสุรุเนี่ยมีความหมายว่าเสิร์ฟ หรือว่านำเสนอก็ได้นะคะในสายของร้านอาหารเองที่อยากทำงานอยู่เนี่ยเทเคียวแปลว่าเสิร์ฟนะคะ โอเคแต่ในบริบทของเรา ที่เราอยู่ในสายผลิตอาจจะมีความหมายว่าการส่งมอบแบบนี้นะคะโอเค เขาบอกว่าเพื่อที่เราจะส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่มันปลอดภัยไปสู่ผู้บริโภคหรือในวงเล็บตรงนี้ก็คือลูกค้า ก่อนอื่น การที่เราสร้างสภาพแวดล้อมที่มันปลอดภัยที่ แรงงานหรือว่าผู้ปฏิบัติงานเนี่ยเขาสามารถทำงานได้อย่าง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ มีความปลอดภัยหายห่วงอันนี้เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญ โอเคคำว่าโลโดเนี่ยเฉยๆนะคะ มันจะแปลว่าแรงงานก็ได้หรือว่าการทำงานก็ได้ด้วยเหมือนกันเติมชะเข้าไปก็คือแรงงานหรือว่าผู้ปฏิบัติงานหรือว่าผู้ทำงานนั่นเองเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ กฎหมาย สุขอนามัยความปลอดภัยของ การทำงานแขกขอใส่อันนี้เป็นคำว่าการทำงานก็แล้วกันนะคะหรือว่าของแรงงานตรงนี้เนี่ย มันคือกฎหมายเพื่อที่จะ ป้องกันสุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงาน ในอุตสาหกรรมผลิตอาหารและเครื่องดื่มนะคะมันก็จะมี สถานที่ทำงานต่างๆนานาเลยหมายถึงแบบสถานที่ทำงานตรงหน้างานตรงนั้นนะคะ แต่ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทำงานไหน เนาะ ทั้งผู้ปฏิบัติงานแล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องรักษากฎสุขอนามัยความปลอดภัยของแรงงานนั่นเองหรือว่าการทำงานนะคะโอเค และ เดี๋ยวขอประมวลผลนะคะ เพื่อที่ เจ้าตัวผู้ประกอบการเนี่ยนะคะ จะ ปกป้อง สุขภาพและก็ความปลอดภัยของ ผู้ปฏิบัติงาน เจ้าตัวผู้ดูแลหน้างานแล้วก็ ทุกๆฝ่าย เนาะ ก็จะต้องรองรับนะคะเพื่อที่จะปกป้องสุขอนามัยและก็ความปลอดภัยของ ผู้ปฏิบัติงานนั่นเอง โอเค ก็อย่าลืมนะว่าเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่สอบหมายเลข2เนี่ยเราอาจจะอยู่ในตำแหน่งของคันลิชะในอนาคตนะคะ เราอาจจะไม่เป็นเพียงผู้ถูกปกป้องแล้วนะคะเราอาจจะต้องปกป้องคนอื่นในอนาคตด้วยนะคะโอเค ถัดไป ผู้ดูแล เนาะถัดมาในหัวข้อไม่ใช่หัวข้อนะคะย่อหน้านี้พูดเกี่ยวกับเรื่องของผู้ดูแลแล้วโอเค เพื่อที่จะสร้าง สถานที่ทำงานที่มันปลอดภัย ผู้ดูแลก็จะ เข้าใจนะคะทำความเข้าใจ ว่าเจ้าตัวกฎหมายสุขอนามัยความปลอดภัยของแรงงานหรือว่าในที่ทำงานตรงนี้เนี่ยเขากำลังต้องการอะไรอยู่ เราที่อาจจะเป็นผู้ดูแลในอนาคตก็ต้องเข้าใจตรงนั้นเนาะแล้วก็สร้างกฎในหน้างานขึ้นมานั่นเองค่ะ และก็ผู้ดูแลนะคะก็จะเป็นผู้ที่นำ ชี้นำนะคะเพื่อที่จะสร้าง สภาพแวดล้อมที่ดีเพื่อที่จะให้ ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยในทุกๆวันเขาสามารถที่จะทำงานได้อย่างปลอดภัยหายห่วงมีสุขภาพที่ดีทั้งด้านร่างกายและจิตใจ โอเค เพื่อที่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะคะ การที่ ผู้ดูแลเนี่ยจะคิดถึงการรับมือทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝ่ายคืออะไรนะทั้งสองฝ่าย <laughs> ทั้งสองฝ่ายในนี้ก็คือด้าน soft แล้วก็ด้าน hard นั่นเอง ดังต่อไปนี้ที่เขาจะพูดถึงเรามาดูกันนะคะว่าคำว่า soft domain แล้วก็ hard domain คืออะไรนะคะโอเค soft ที่แปลว่าแบบอ่อนๆนิ่มๆนะคะ hard ที่แปลว่าแข็งๆแรงๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกัน เมงอันนี้ก็คือด้านนะคะด้านอ่อนแล้วก็ด้านแข็งแบบนี้เป็นต้นเนาะ อันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะแต่ในเซนส์ของแขกเนี่ยมันอาจจะออกสอบก็ได้เขาอาจจะถามเราว่าข้อใดต่อไปนี้คือ soft ข้อใดต่อไปนี้อาจจะแบบคือ hard นั่นเองนะคะอาจจะให้เราเลือก ในลักษณะนี้ในเซนส์ของแขก ก็รู้สึกว่านะคะมันอาจจะนะคะอาจจะ คิดไปเองอีกแล้วนะคะ <laughs> ใกล้จะจบแล้วค่ะอดทนนิดนึงนะคะ โอเค soft men soft domain นะคะก็คือการรับมือต่อพฤติกรรมของคน เขาพูดต่อไปอีกนะคะ ก็จะเป็นการตัดสิน หรือว่ากำหนดกฎยกตัวอย่างเช่นระเบียบในบริษัทนะคะแล้วก็ขั้นตอนของการทำงานเพื่อที่จะรับประกันความปลอดภัย และนะคะ การทำเซริเซตง ในสถานที่ที่เราจะดำเนินการทำงานนั่นเอง และนะคะ ก็จะมีเวลาที่มันมากเพียงพอเพื่อที่จะ ให้ความรู้เกี่ยวกับกฎนั้นๆเนาะ และในตอนที่เขาเรียกอะไรมีความกังวลใจเนี่ย เราก็จะสร้างสภาพแวดล้อมที่มันง่ายต่อการปรึกษานั่นเองค่ะโอเคอันนี้คือ soft นะ เราไปดู hard นะคะหรือว่า hard นั่นเอง ด้าน hard มันคืออะไรนะคะนี่ตาเตยะนะคะก็คือพวกตึกพวกอาคารนี่ของแข็งไหมคะปูนเลยนะคะแข็งเลยนะคะอันนี้โอเคเซตสึบิก็คือพวกอุปกรณ์พวกเครื่องจักรนั่นเองคิคิก็คือเป็นอุปกรณ์เล็กๆเครื่องจักรแบบนี้ก็ใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะคำนี้ ก็คือจะเป็นการรองรับต่อพวกสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ โอเค แล้วก็ยกตัวอย่างต่อไปก็คือการจัดเตรียมอุปกรณ์การขนของที่มันหนักๆเนี่ยหรือว่าการติดตั้ง cover ตรงเครื่องจักรเพื่อความปลอดภัยนะคะโอเคฟังมาถึงตรงจุดนี้นะคะเราพอจะแยกออกหรือยังว่า soft คืออะไร hard คืออะไร soft คืออะไรที่มันเป็นความรู้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่า hard เนาะก็ไม่เชิงความรู้อย่างเดียวนะเจ้าตัว soft ตรงนี้เนี่ยก็คือเขาเรียกอะไรการบอกการสอนการแนะแนวอะไรเงี้ยที่มันเป็นแบบ ไม่ใช่แบบ เขาเรียกอะไรอะแข็งๆอะ <laughs> แขกไม่รู้แขกอธิบายดีมากแค่ไหนนะ แต่ว่าให้เข้าใจว่ามันออกทำนองนั้นนะคะ เป็นแนวความรู้อะไรเงี้ยคำพูดแบบนี้นะคะ โอเค ส่วนด้าน hard เนี่ย ถ้าเราสังเกตเนี่ย มันจะเป็นของอะไรที่เราจับต้องได้เนาะ เป็นอะไรแข็งๆ เป็นอะไรที่มีอยู่จริงนะคะ ชนแล้วเจ็บเป็นต้นนะคะ โอเค จบแล้วนะคะ แม่หน้า4กับหน้า5นะคะ กินเวลาไป 22 นาทีเลยทีเดียวนะคะ ยายคนนี้ฉันจะไว้ใจมันไปจนถึงแบบหน้า 53 ได้อย่างไรนะคะ กว่าฉันจะอ่านถึงหน้า 53 มันจะต้องให้ฉันนั่งฟังสิ่งที่มันพูดนานแค่ไหนนะคะ <laughs> อันเนี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ เท่าที่ตัวเองจะช่วยได้ก็แล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะคะ เรามีผลประโยชน์ร่วมกัน ดังนั้นอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อีฉันที่นั่งทำคลิปนี้ให้กับทุกคนด้วยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเตรียมสอบอยู่ มันอาจจะไม่ง่ายเนาะ แต่คิดว่ามันน่าจะผ่านไปได้แหละ เพราะถ้าเกิดมันมีใครคนหนึ่งมันเคยผ่านไปแล้ว เราก็จะสามารถผ่านมันไปได้ด้วยเหมือนกัน สำหรับใครที่ตกมาหลายครั้งแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เอาเงินที่เราทำงานนี่แหละค่ะ ไปซื้อประสบการณ์สอบให้มันมากขึ้น นั่นเองนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ